สวัสดีครับผมบังดุลคนขายรถไถนะครับ พบเจอผมวันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับอิเซกิ NT 554 นะครับอิเซกิ 54 แรงนะครับมือ 2 คันนี้นะครับก็สำหรับ 54 แรงมือ 2 คันนี้ครับก็เป็นรถปี 63 นะครับ 583 ชั่วโมงนะครับการทำงานนะครับ สำหรับรถคันนี้ก็มีเล่มพร้อมโอนนะครับ ก็ ผมก็ได้ทดลองเครื่องนะครับทดลองเกียร์นะครับพร้อมใช้งานนะครับสภาพ สวยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู ใต้ฝากระโปรงกันนะครับ ชุดของเหลวแล้วก็เปลี่ยนถ่ายให้แล้วนะครับ นะครับ น้ำมันเครื่องอะไรผมเปลี่ยนถ่ายให้หมดเลยนะครับ พามาดูกองด้วยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ นี่นะครับ เกือบ 100% นะครับ สำหรับ 54 แรงคันนี้นะครับเป็นรถปี 63 มีเล่มพร้อมโอนนะครับ ชุดของเหลวผมก็เปลี่ยนถ่ายให้นะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะครับ รถไถนะครับอิเซกิไว้ใช้งานก็ฝาก 54 แรงมือ 2 คันนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็นรถปี 63 นะครับ583 ชั่วโมงนะครับเป็นยางแท้คู่ตัวด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคันนี้ 54 แรงคันนี้ผมก็เก็บสีใบดันให้นะครับเพื่อความสวยงามนะครับ สีใบดันผมเก็บให้นะครับ ลองเครื่องลองเกียร์ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะครับ เป็นรถปี 63 นะครับ มีเล่มพร้อมโอน นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาฟังราคากันดูบ้างนะครับสำหรับ 54 แรงคันนี้นะครับตัวรถใบดันนะครับ ราคา 418,000 บาทนะครับราคา 418,000 บาทนะครับผมให้ชุดแต่งเลยนะครับผมให้ชุดแต่งด้วยนะครับชุดแต่งมีอะไรบ้างก็จะมีกองเปียกนะครับกาดหน้านะครับ ผมให้เลยนะครับทั้งกองเปียกทั้งกาดหน้าแต่ท่อนี่มีอยู่แล้วนะครับเป็นท่อเดิมอยู่แล้วแล้วก็สำหรับคันนี้นะครับ PTO ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลัง พวกกองโซล่าพวกอะไรผมก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้นะครับ ลองเครื่องลองเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ PTO ยังไม่ได้เปิดใช้งานเลยนะครับ นี่ครับ สำหรับ PTO คันนี้ยังไม่ได้เปิดใช้งานเลย นะครับเป็นรถไล่นะครับ ปี 63 ท่านใดสนใจก็นะครับ โทรมา พูดมาคุยกับผมได้นะครับรถอยู่ที่ตำบลสลกบาทนะครับ อำเภอขานุนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับมาที่อิสกิกำแพงเพชรได้เลยนะครับ หรือท่านใดอยู่ไกลนะครับ ให้ไว้ใจผมบังดุลคนขายรถไถนะครับ แอดไลน์ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับหรือท่านใดอยากจะมาดูมาขับตัวจริงนะครับมาได้เลยที่อิสกิกำแพงเพชรสี่แยกสลกบาทนะครับตำบลสลกบาทอำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็ฝากอิเชกิ 54 แรงมือ 2 คันนี้ไว้ด้วยนะครับตัวรถใบดันนะครับราคา 418,000 บาทนะครับสำหรับมือ 2 ผมก็จะขายเป็นเงินสดนะครับออกผ่านสหกรณ์ธกส.ได้นะครับแต่ถ้าเป็นรถใหม่นะครับก็ ดาวได้ผ่อนได้นะครับ ก็ลอง ท่านใดที่กำลังมองหาอิเซกิอยู่ก็ลองติดต่อสอบถาม ผมบังดุลคนขายรถไถเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ผมบังดุลคนขายรถไถก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับก่อนจากลากันวันนี้ผมก็ขอฝากนะครับติดตามนะครับ YouTube ช่องบังดุลคนขายรถไถนะครับแล้วก็ TikTok ด้วย เฟซบุ๊กเพจนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ